ภรรยาของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความกินใจเกี่ยวกับประมือเด่นมือที่สามลั่น ฉันเหนื่อยมากนะ ทำเอาแฟนคลับจับตามองค์ความสัมพันธ์รักทันที เมื่อณัฐ จุฑารัตน์ ภรรยาคนสวยของนักร้องลูกทุ่งหนุ่มชื่อดัง อย่างโชครถแห่หรือโชคมงคลสินชื่น ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กเกี่ยวกับประเด็นมือที่สาม ซึ่งดูเหมือนกับเจ้าตัวกำลังเผชิญปัญหาชีวิตคู่ โดยประโยคที่เจ้าตัวได้โพสต์นั้นก็เรียกได้ว่าถูกใจแฟนคลับสุดๆ ภรรยาโชครถแห่โพสต์ข้อความโดนใจ ซึ่งภรรยาของโชครถแห่ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวด้วยข้อความที่กินใจแฟนๆว่า ไม่จำเป็นต้องมีมือที่สามหรอก แค่ทัศนคติที่แตกต่างช่วงวัยความคิดเป้าหมายในชีวิตที่ต่างกัน คนหนึ่งที่จริงจังกับชีวิตกับอีกคนที่ยังอยากสนุกกับชีวิต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉันเหนื่อยมากนะ อีกทั้งเจ้าตัวยังได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของตนเองเพิ่มเติมว่า สำหรับใครที่เจอคนทัศนคติตรงกันรักษาไว้ให้ดีนะ เพราะชีวิตมันจะโฟมาก จุลภาค เข็นคนมันเหนื่อยกว่าเข็นครกขึ้นเขาอีก ใครกดขำ X บอล็อกนะ X เครียดอยู่ไม่เชื่อลองได้ ทางด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเธอมากมาย อาทิ ชีวิตคู่ไม่มีอะไรที่ราบรื่น แค่หันมองกลับไปวันแรกๆและมองแววตาของตัวน้อยมันจะช่วยได้เป็นกำลังใจให้ทั้งสองนะครับ ปรับที่ตัวเราง่ายกว่าค่ะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่คาดหวังหิวก็กินอิ่มก็นอนส่วนเก็บก็เก็บ ส่วนใช้ก็ใช้อยากกินก็กินอยากเที่ยวก็เที่ยวเขาทำงานเยอะ คิดซะว่าสิ่งที่เขาอยากได้คือรางวัลชีวิตของเขา สู้ๆนะคะ เรื่องเล็กๆแค่นี้เดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ สู้ๆนะแม่เกิดมาเป็นมนุษย์เมียเจ็บก็ต้องทนสิบล้อชนก็ห้ามตายนะแม่ กำลังเจอปัญหานี้ค่ะ และเริ่มนับถอยหลัง เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องนะคะ สู้ๆฮึบๆ